สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเช้าวันหยุดสดใสแบบนี้ครับเราสองคนนำคุณผู้ชมมากับรายการ Science Guide ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราจะท่องเที่ยวไปนะคะ โดยที่เราจะสังเกตด้วยว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่รอบๆตัวเราได้อย่างไรนั่นเองค่ะ เดินทางมาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะตอนนี้เราก็มาถึงสิงคโปร์แล้วนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับ ไปดูประวัติการก่อสร้างเขาเนี่ยรวมที่ดินด้วยเนี่ย 4,700 ล้านเหรียญสร้างมา 4-5 ปีที่แล้วเป็นชุดอาคารที่แพงที่สุดในโลก
วันนี้เราจะพาผู้ชมมาเที่ยวที่พัทยา ที่เนี่ยนะคะนอกจากจะเป็นแห่งแรกในพัทยาแล้วเนี่ยยังเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในภาคตะวันออกด้วย
หลักๆเลยนะครับสตรอเบอรี่เนี่ยมีวิตามินซีสูงมากนะครับนอกจากวิตามินซีแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งใยอาหารนะครับทั้งโฟเลตนะครับมีทั้งฟลาโวนอยด์นะครับมีทั้งแมกนีเซียมมีทั้งฟอสฟอรัสซึ่งสารเหล่านี้นะครับจะช่วยในการที่จะบำรุงสุขภาพนะครับ